พิจารณาของศาลวันนี้หน่อยครับว่ายังไง
อ่า วันนี้ก็ตามกระบวนพิจารณานะครับก็เราก็มาตาม ที่ได้ เคยไปยื่น หมายศาลนะครับไปปิดประกาศไว้ที่ไทยสมิตนะครับเพื่อที่จะขอรายละเอียด ของโครงการเมเดเมเดนะครับ ก็คือ รายชื่อ ของผู้ที่บริจาค รายชื่อของผู้ที่ขอเข้ามานะครับ ซึ่งเขาก็ส่งมาละทั้งหมด ปรากฏว่าในจำนวน รายชื่อที่เรียงตามลำดับมาเนี่ย หลายรายชื่อเลยนะครับ ชื่อต้นๆเนี่ย ไม่ได้รับน่าจะเป็นผู้ที่ไม่ได้รับเงินในโครงการ แล้วก็รายชื่อของคนที่ได้รับเงินเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ในลำดับต้นๆตามที่โครงการได้บอกไว้เพราะฉะนั้น ขั้นต่อไปเนี่ย ผมก็จะ ไปเรียบเรียงรายชื่อของคนลำดับต้นๆนะครับที่อยู่ในลำดับประมาณ สองพัน
สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด
สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คนแรกเนี่ย เอามา เปิดเผยให้กับสาธารณชนได้ทราบอีกทีว่า รายชื่อ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คนนี้มีใครบ้างที่ไม่ได้รับเงินเนี่ยให้ติดต่อกลับมาที่ผม นะครับเพื่อที่
ฝ่ายตรงข้ามจะจะเป็นยังไงฝ่ายตรงข้ามคุณหมอ
ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องเป็นจำเลยฮะแล้วผมเชื่อฝ่ายตรงข้ามเพราะวันนี้เนี่ยข้อมูลที่เราได้รับเป็นพยานหลักฐานการให้ปากคำที่เป็นหลักฐานคัดลอกออกมา
ถ้าถ้าคดี ความ
ดังนั้นข้อมูลเหล่านี้พลิกไม่ได้ เท่ากับว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน แล้วคุณบุญเกื้อจะเป็นคนไปแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหลอกลวงประชาชนตามหลักฐานที่เราได้รับจากการสืบพยาน
จะไปแจ้งภายในเมื่อไหร่ยังไงคะ
คุยกับทนายขั้นต้นก็คงรอดูจังหวะข่าวนิดหนึ่งเพราะช่วงนี้ข่าวข่าวมันเยอะคงภายในหนึ่งหรือสองอาทิตย์นะฮะ
ครับ
ภายในหนึ่งหรือสองอาทิตย์นี้
วันนี้คุณช่อมาไหมครับเป็นไงบ้าง
วันนี้ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เขาได้บอกไว้ว่าจะ
ส่งทนายมา
บอกให้ตรงนั้น เมื่อทางเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อวานนี้มีความคิดเห็น